Zenless เนี่ยพี่บอกเลยเกมนี้พี่เกลือมาก
ที่
ฮะ
ได้เหมือนอันดาไหม
โอ้
แมวอะแมวไอตัวแมวน่ะแมวโรลี่อะ
พี่พร้อมพี่เตรียมตัวมานานอันดาไปยืนตรงไหน
ตรงตรงบ้านบ้านพักเอ้ยบ้านพักมันมันเบื่อแล้วอะไปยืนตรงร้าน
แม็กให้พี่หาเหรอโอ้ยเอ้า
เออนี่เนี่ยมัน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 บอกให้เราสุ่มตรงนี้
อ้าวอย่างนี้สุ่มหลุดตัวนี้อะดิ
มีเท่าไหร่อ่ะโอ้โหมันเยอะ
เนี่ยเนี่ยยังไม่ได้ยุ่งเลยเนี่ยเก้าสิบ
บักกันอย่างเนี้ย
เอาให้ได้ตัวก่อนไหม
ลองเลยไหมเผลอๆ
แม็กหวังอะไรบ้ามันจะไปฟุกเหมือนไอ้เกมเมื่อกี้ได้ไงอ่ะเกมมันอย่างบ้า
โอ้ไม่มาสิ ไม่มาสิโอ้ เฮ้ยมาแล้วปะ
ตื้อ
โอ้ไม่มาเกลือสูตรห้าสิบ
ตื้อ ฮะ
สูตรห้าสิบยังไม่ห้าสิบไง
ไอ้ห้าสิบของแม็กได้ทำพี่หลายรอบแล้วนะ
ไม่ถึงถ้าสมมติห้าสิบไม่ออกอ่ะไปสุ่มตัวหน้าไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถึงจะสุ่มตัวหน้าเลยตัวนี้ไม่สุ่มแล้ว
อยากได้ตัวนี้
เฮ้ยมามา
อะไร แม็ก
ก็ให้ลุ้นไงมีสีสัน
แล้วมัน เอ ตัวเดียว <laughs> สามอันเลย
<laughs> อ่าทำไมได้แต่ มาสุ่มบาคุกันทำไมอ่ะ
สลับไงเดี๋ยวเบื่อสลับสลับแล้วมัน เอตัวเดียวอีกแล้วคืออะไร
<laughs> เหมือนเดิม ไม่สุ่มตัวก่อนหลับตาเลย
ก็แย่แล้ว
โอ้มันเหลือหนึ่งแล้วอ่ะเอาใจดิเราต้องมีใจมั่นกว่านี้
I am the storm of Logic
<laughs> ตกใจหมด เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไหนอ่ะ
พี่บอกแล้วเกมนี้พี่โคตรเกลือคือมันเกลือแบบทะลุมิติอะเกมเนี้ยครั้งเนี้ยครั้งนี้ออกครั้งนี้ออกเพราะมันจะอยู่ที่แปดสิบละ
เออ ตัวเดียว
เสียงผู้หญิงผู้ชายร้องเกี่ยวปะ
พี่อย่าพูดอย่างนี้ดิมันต้องมีเชื่อมั่นดิเชื่อมั่น
I am the storm เอา
โอ้โห <laughs> อะไรอ่ะ <laughs> ลุ้นไม่ไหวแล้ว ใจเต้นตึกตักแล้วเนี่ย
Vergil
เอ้ยแล้วมันได้มา คนเลิกนะเกมเนี้ย ไม่ควรจะ มีแล้วอะมาถามทำไมอ่ะอีเสียงผู้ชายหรือผู้หญิงโอ้เนี่ยคุณแบบบ้าคลั่งไป
โอ้ อยากได้อาวุธด้วยอ่ะไม่ได้แน่เลยโอ้ยหมี
บาคุกันไหมบาคุกันสองรอบ
หรือเพชรหมดดิ
ก็เผื่อได้บาคุกันไง
ไม่อะพี่ยังไม่ได้ตัวเลย
เฮ้ยฟาร์มไหมเวลาฟาร์มอยู่ไอที่ดูคลิปนี้ก็สมทบทุนหน่อยก็ได้นะทิ้งทิ้งลิงก์ donate ไว้เลยเผื่อมีคน donate แบบความน่าสงสารแต่ต้องลงคลิปนี้ก่อนไอ้ Sunday นะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่สงสาร
โอ้ โห
ครั้ง
โอ้
โอ้โห รอหมด
ไม่เหลืออะไรเลย
เวลาไม่ได้หนึ่งทุ่มไหมเราหนึ่งทุ่ม
อะไรนะ
ไปไปกันต่อครับ
ไม่เหลืออะไรเลยจริงๆ โอ้โห
โอ้โหแพทหน้าตกเมตาปะ
โอ้โหโอ้ โหอาอาอา
สองตัวสองตัว สองตัวดิ หมาจริง
ไม่มีเอเลยเหรอ
<laughs>
ขอเห็น ขอเห็นแบบออกมาจาก ขอเห็นออกมาจากเครื่อง
この刀に誓おう。
นี่โอ้โห
เฮ้ยโหทุกคน ได้แล้วครับ
โอ้โหกี่โลได้ครับ
ได้แล้วครับทุกคน
สุ่มไปเท่าไหร่นะ
<laughs> มันไม่ออกอะต้องไปฟาร์มอะ
พี่หวังยิ่งเงียมันก็ไม่ออกหรอก
แล้วพี่ฟาร์มแทบจะหมดแล้วไอ้เกมเนี้ย
หนึ่งอันยังหวัง
โอ้อดหัวเรืองแสงเลย ทำไมเกมนี้พี่เล่นทีไรมันอยู่สภาพอย่างนี้ตลอดเลยวะ
เหมือนเราอยู่กับมันแบบเราอยู่จุดไคลแม็กซ์แล้วก็ตกอับอะในเวลาอันสั้นนะ
ไม่เนี่ย โอ้ ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่แล้วเว้ย มันจะไปหลุด rate อะไรขนาดนั้น นี่นี่เอ้ย
ไอ้มาทุกอัน
แม็ก
เอ้ย
เราจะเราจะได้ดูหมาแก้ผ้าเหรอ
เอ้ย เอ้ยแหนโอ้
ไม่เห็นนะดิ มันต้อง
มันไม่ใช่ช็อตเด็ดดาวเห็นหน้าเห็นน่ะ
มันต้องสี่ห้าหกอ่ะ
เอองั้นงั้นรอบหน้าก็ขอให้ได้ตัวนี้นะ
อืม
<laughs> ได้เห็น
<laughs>